3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี 2563 มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่วโลก ในปี 2565 การระบาดเริ่มเบาบางลง ก็เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อเนื่องกันมา ผลกระทบความเดือดร้อนที่สุด คือพี่น้องประชาชน ไหนจะโรคภัยไข้เจ็บ ไหนจะปัญหาเศรษฐกิจไหนจะบ้านเรือน ข้าวของที่ถูกน้ำท่วม พัดหายไปกับสายน้ำ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้ดำริให้ลูกหลานชาวอโศก เร่งจัดงานตลาดอาริยะขึ้น ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 หลังจากไม่ได้จัดมา 3 ปีและในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2566 ก็จะจัดขึ้นอีกครั้ง เป็นการจัดงานตลาดอาริยะที่ห่างกันเพียง 3 เดือนเศษเป็นครั้งแรก เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน
ถามว่าทำไม เราจัดปีนี้นี่เราจัดตลาดอาริยะถึง2ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 เพียงไม่กี่เดือนเราก็ต้องมาจัดอีกครั้งหนึ่ง จัดครั้งแรกนี่เป็นการฉลอง 88 ปีสู่กับ 89 ปี อายุพ่อครัวเราก็เลยร่วมใจกันว่า เราปิดหมู่บ้านเรามาทั้ง 3 ปี ทีนี้เหมือนเราบ่มเพาะว่า พอเราเปิดตลาดโควิดหายไปแล้ว เราลองมาดูว่าเรามีส่วนไหนที่เราผลิตได้บ้าง เรามีส่วนไหนที่เหลือที่เราจะสะพัดออกได้บ้าง ก็เอาทุนมารวมกัน เพื่อที่จะเฉลิมฉลองดังว่า ทีนี้พอจัดไปแล้วเนี่ย เรายังมีส่วนเหลืออยู่จากตลาดครั้งแรก แล้วก็เป็นการจัดครั้งแรกที่พี่น้องประชาชนรอบข้าง ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม เป็นพื้นที่ของชาวอุบลโดยส่วนใหญ่ เป็นการช่วยเหลือประชาชนพื้นที่แคบๆในจังหวัดเราอุบลและใกล้เคียง แต่ตลาดครั้งที่2เนี่ยเป็นตลาดอริยะที่พี่น้องประชาชนทั่วไป เคยมาใช้บริการจัดมาเป็น 30-40 ครั้ง แต่พอเราประกาศว่าเราจะมีตลาดอริยะก็เหมือนกับพี่น้อง จังหวัดใกล้เคียงได้มาเยี่ยมชมได้มาใช้บริการ แล้วที่สำคัญคือได้มาเยี่ยมเยือนราชธานีอโศก ทั้งพี่น้องบวรอื่น เพราะเราปิดบวรราชธานีทั้ง 3 ปีญาติธรรมทั่วไปก็คิดถึงเนาะแล้วก็มาร่วมใจกัน ถือว่ามาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มาร่วมใจกันฟื้นตลาดอริยะครั้งเก่าๆในช่วงเดือนเมษายนกลับมามีชีวิต มีชีวาเพิ่มขึ้น คำว่าตลาดอริยะต่างจากตลาดอื่นยังไง ก็เป็นตลาดที่ขายสินค้าต่ำกว่าทุน ทุนมา 10 บาทแล้วอาจจะขาย 8 บาท 7 บาทประมาณนี้นะคะ 2 เป็นตลาดที่พี่น้อง ทุกบวรของชาวอโศกร่วมทุนร่วมแรง รวมทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจมาร่วมกัน ในการที่จะ มาร่วมกันแบ่งปัน ในสิ่งที่ตัวเองลดละเลิกมาทรัพย์สินที่เหลือได้ สิผลผลิตที่เรามีก็เอามาแบ่งปันแจกจ่ายเจือจานให้พี่น้องประชาชนทั่วไป
ตลาดอริยะจึงเป็นตลาดที่นำสินค้าจำเป็นในครัวเรือนในชีวิตประจำวันมาจำหน่ายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ตลาดอาริยะโดยภาพรวมนะคะ ก็สินค้าที่เรานำมาขายก็จะเป็นสินค้าที่ต้องมีอยู่แล้วในทุกๆปี เพราะว่าเป็นสินค้ายอดนิยมนะคะ ก็จะมีพวกน้ำมันพืชน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องครัวเป็นหม้อเป็นกระทะพลาสติก พวกถังกะละมังหรือกล่องจักสาน ครกเตา ได้รับความนิยมของชาวบ้านก็ จะเป็นเตานะคะ หนักยังไงก็แบก ไกลขนาดไหนก็แบกนะคะ ก็มีครก แล้วก็มีสาก มีต้นไม้ แล้วก็ที่คิวยาวที่สุด ยังไงก็ทุกปีก็ต้องคิวยาวก็คือน้ำมันพืชและน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เป็นพวก พลาสติก กับเครื่องครัวค่ะ ตอนนี้สินค้าใหม่ที่เราเริ่มขายมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ได้รับความนิยมมาก ก็จะเป็นที่นอน หน้าร้อนเราก็งดผ้าห่มไปนะคะ อีกอันนึงที่แบบลองขายเล็กๆ ก็เริ่มขยาย เพิ่มปริมาณขึ้น เพราะว่าเริ่มแถวยาวคนเริ่มสนใจก็คือเครื่องมือเกษตรค่ะ เครื่องมือเกษตรพวกมีดพร้าจอบเสียมที่ใช้ในการเกษตรต่างๆ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ สายยาง เป็นตาข่ายกรองแสงสแลนเงี้ยค่ะรองเท้าบูท แล้วก็เป็นผ้าใบค่ะที่เพิ่มขึ้นมา
ชาวอโศกจัดงานตลาดอาริยะ ทวนกระแสทุนนิยมที่หวังเพียงผลกำไรกอบโกยเอามาให้มากที่สุด ด้วยการยืนหยัดยืนยัน เผยแพร่หลักการพาณิชย์บุญนิยม ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ขายสินค้าดี มีคุณภาพในราคาต่ำกว่าทุน อย่างจริงใจ เสียสละ มีน้ำใจ เป็นพ่อให้แม่ให้ อย่างอ่อนน้อม เต็มใจ เพราะ ขาดทุนของเรา คือกำไรของเรา
แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างมากที่สุดของพวกเราก็คือการได้ลด กิเลสความเห็นแก่ตัวของพวกเรากลายมาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นเป็นผู้ให้ฝึกเป็นผู้รับใช้ ให้กับพี่น้องทั่วไปประชาชนทั่วไปในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยรับบริการจากพวกเรานะคะ
แจกจ่ายให้สังคม ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร